สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม anomly หนึ่งเจ็ดคนดีคนเดิม แล้วก็อย่าลืมที่กดไลค์กด sub กดแชร์เพื่อติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเฮ้ย ใครเนี่ยเฮ้ย
นี่คุณคุณโนมี่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหอันนี้คุณนั่งคลิปอยู่ป่ะครับ
ใช่ครับ
โอเคจบบทแล้วครับก็วันนี้ผมยี่ซี่แจ็คซีนะครับก็แค่นี้แหละเออแล้วก็อยู่ในแบบอะไรครับ
อันนี้เรามาอยู่กับแบบ Chain Together ครับ แบบนี้มันต้องเล่นหลายคนครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนมาช่วยอยู่แล้วครับ
อือหืออีซี่แจ็คนี้
<laughs> อีซี่แจ็คของเรานะครับกาลิทึมไม่มากาลิทึมนอนไปแล้วมั้ง
น่าจะใช่ครับน่าจะนอนไปแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับทุกคน ไม่รีรอนะครับเราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทางนั้นนะครับผม มีเหรียญให้เก็บก็เก็บ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้โหเข้ามาแล้วครับผม
โอเคครับ สามัคคีนะครับ
เกมนี้ต้องสามัคคีครับ
โอ้ใจเย็นครับใจเย็น แค่หัวก็โดนไม่ได้นะครับ
สามัคคีคือคือล้มเหลวครับ
สามัคคีคือคือพังครับ
นี่ครับชิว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 
ง่ายเกิน
ตอนแรกตอนแรก
ง่ายเกิน เอาเรื่อง ไม่ต้องไม่ต้องนับเลยเลย โหระดับเราแล้วใช่ไหม
คนแบบ คนสามัคคีอ่ะ
ระดับเราแล้ว
ไม่ประชดตอนเนี้ย ครับ
อืม
ชิวชิวครับชิวชิว
แต่ยังไม่ตกกันเลยนะครับเนี่ย
ใช่เรายังไม่ตกเลยครับ
เออ พวกเรามันโหดแค่ไหนคิดเอาแล้วกัน
เงียบจังวะ
โอ้
เกมนี้กลายเป็นเกมหมูหมูไปเลยนะครับ
ใช่
รอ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 เฮ้ยรอรอดีกว่ารอดีกว่า
เออ ไม่เอาคอนเทนต์ <laughs> ไม่เอาแบบ
รอคอนเทนต์กัน
ไม่เอาไม่ตั้งใจไม่ไม่ไม่เอาตั้งใจชน เฮ้ยล้อล้อล้อ
พอพอพอเฮ้ยพอพอเลยเลยแล้วพอพอ
อย่าโดนเส้นผม อย่าโดนเส้นผม
เอ้ย
มาครับทุกคนเรามาถึงตรงนี้ละอู้ชิวๆสองนาทีเอง
ชิว แป๊บเดียวครับเรามาถึงตรงนี้แล้ว
เกมมันง่ายเกินไปครับ
Easy.
ทางไหนครับ คนดูช่วยเลือกให้หน่อย เดี๋ยวแล้วคนดูจะช่วยเลือกยังไง อ่าไม่ได้ไลฟ์สดครับ โอเค
ไม่เป็นไร ดูเรื่องเอง ตรง
ครับไปครับ โห แค่นี้ฮะ แค่นี้ฮะ ตรงนู้นยังยากกว่าเยอะโอ้ย เกือบละ
กระดูกหมากระดูกหมาทำพิษ
<laughs> รีบไปตรงนี้ก่อนด่วน
ขาท่อนแหลกเลย แล้วก็แล้ว
อย่าลืมนะ มันมีระบบแดชใช้ใช้ได้นะครับ
แดดไงครับ ไปเลยครับ
เฮ้ยทางนี้ไปทางนี้ทางนี้
เอาละอย่างนี้อย่างนี้
ไปครับไปครับ
เด็ด
นี่ไงพร้อมกันเลยนี่อ่ะเว้ย ทุกคนเรากลับมาถึงตรงนี้แล้วนะก็ใกล้กว่าที่ก็ใกล้ที่เดิมนะ
โดน
โอ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องรอแล้ว
โดน
เฮ้ยรอรอเฮ้ยรอไม่เอาคอนเทนต์เฮ้ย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  ไม่เอาคอนเทนต์
เกือบแล้ว
ไม่เอา
เกือบแล้ว
เกือบได้คอนเทนต์แล้ว
ไม่เอา
เฮ้ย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  ตรงนี้พอตรงนี้พอ
โอ้โห
ดู replay ครับ replay
เกินเกิน
replay ความผิดใครเดี๋ยวดู replay
ความผิดแบ็คแมนครับแบ็คแมนรีบเกิน
replay แล้ว replay แล้ว โอเคเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ
ทาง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 เราทางนี้ได้ฝั่งนี้
มาทางนี้ทางนี้
ทางทางทาง นะครับ
พูดทางนี้ก็ไหวชิวนี่ว่า
เฮ้ยทางนี้ง่ายกว่าอีก
โอ้ทางไหนก็ไหวชิวเหมือนกันอะ อ่ะ เออ
จุดเก่าจุดเก่า
ไม่ไม่เอาคอนเทนต์ครับไม่เอาคอนเทนต์ครับ นี่นี่ใครใครนับได้บ้างผมเอาพูดไม่เอาคอนเทนต์ไม่กี่รอบละ
เสียบ
โอ้ยหา ความรักความเมตตา ก็นะครับเดี๋ยวเราตัดเลยแล้วกัน เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาโชว์การ speedrun ของเรากันเลยนะครับ ไปครับลุยครับ
แต่มันแบบเด้งขึ้นมาได้
โอเคครับต่อครับ ไปครับ อย่านะ เฮ้ยอันนี้ต้องแดดเปล่า
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
สวย
นี่แน่ยอด
สุดยอดสถิติใหม่ละ เฮ้ยอย่าแหลกตรงนี้เฮ้ย แค่นี้มัน มันมันก็หวานเจี๊ยบอะ โอ้แค่ดึงกันเนี่ยก็หวานเจี๊ยบเหมือนกัน
ติดอะไร
เพราะว่าโซนนี้มันไม่จะเป็นคนไม่จะเป็นหรอกนะเดี๋ยวเราเล่นความเร็วเลยกัน
ไม่จะเป็นดูมันมีคนตกคนแต่ตกไปแล้ว
กูตกตามเนี่ยมือมันจะเป็นเงาเนี่ย พูดไม่ได้ขาดคำ
กูจะพูดว่าทำตกไม่ช่วยเลย
อ๋ออันนี้อันนี้พูดไม่ทันใช่ไหม
ไปแล้ว
แต่ทุกคน โอ้โห ตอนนี้เรามาถึงร้อยสี่เมตรนะ
What the hell? Oh my God.
เราก็กำลังเกย์ skeleton ยังมีความสุข
ไปต่อเลย
แป๊บอย่าอย่ามัวแต่เกย์
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ตัดอะไรด้วย
ไม่ถึงไม่ถึงตัดต่อใช่ไหมครับไม่ใช่ตัดตัดออก
ตัดต่อครับตัดต่อ
<laughs> โอเคครับ
เฮ้ยตัดต่อดีกว่าชอบชอบ
เออมันต้องมีมุกฮามันต้องมีมุกฮาอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้อง double jump
อุ้ยอุ้ย แปลกๆไงไม่รู้อ่ะอย่างเงี้ย
ดูมันต้องมีจุดหนึ่งอันตรายแน่เลยแต่ผ่านไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่มี มันหลอกไงมันหลอก
โอ้ให้มันกลัวเล่นๆว่ะโอ้คนชิวแบบนี้ไม่ถูกใจเลย อุ้ยไม่ต้องปีน่อุ้ยไม่ต้องปีนก็ได้เว้ย
นี
อ่ะเดี๋ยวเราปีนไอหัวกะโหลกที่สุดที่คุณอีซี่แจ็คเพิ่งเกไปนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Oh my God.
เดินแค่นี้
แปลกว่ะ
อุ้ย แฮ่ อันเน่ ปีนกำแพงได้ปะวะ วิได้ ไปทำอะไรข้างบนอ่ะ
เฮ้ยกูลงไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไปทำอะไรข้างบนเฮ้ย
ลึกลงยังไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไปทำอะไรข้างบน
ดึงกูดึงกู
เฮ้ยมันใครมันต้องดึงใครกันแน่เลยเฮ้ย
แม่มึงจะดึงกู
เอาเฮ้ย
แล้วกูลงไงเนี่ย ดึงกูดึงกู
มันไม่มีปุ่มไม่ดึงไง เฮ้ยมาเฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย แม่งตกลงมาเอง ไม่เลยไม่ ไม่เลยเฮียอะไรอยู่ด้านบน
เสียวสันหลังวาบ
เกือบแล้วมึงเอ้ย
โอ้เกือบได้ไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว
วันจะเฝ้าพระอีรอบนี้กูปิดคลิปไปเนี่ย
ใช่กำลังจะพูดอย่างนั้นแล้วโอ้โห เตรียมตัวเตรียมตัว
Easy.
ต่างกันมึงเอ้ยเฮ้ย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทุกคนจะชอบนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับแล้วผมแถมให้อีกคำหนึ่งนะครับคอมเมนต์ด้วยนะถ้าไม่มีค่า
โอ้โห
ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรนะครับ
แล้วมึงจบโคตรสวยอ่ะจบคลิปโคตรสวยอ่ะ
<laughs> อุ้ยแต่อย่างน้อยก็จบที่กี่เมตรไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นให้เอาเป็นว่าถือว่าโอเคนะครับแปลว่า ก็สนุกดีนะครับ เออแสดงให้เห็นว่าความความสามัคคีพวกเรานี่สิบเต็มสิบเลยนะครับ ก็ ก็ขอปิดคลิปนะครับ แล้วก็
ครับ ฝากกดติดตามผมด้วยครับ
ฝากกดติดตาม Easy Jack ด้วยนะครับ แล้วก็หยุดเกย์ได้ยังครับ ก็